นี่ครับงัวราคาแปดหมื่นห้าครับมันเป็นไซส์ใดอ้ายคืองามแต่
จักเด้อครับบัดนี้
โอ้แปดหมื่นห้าตัว ถือตัวละสี่สิบน้อยๆเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ
โอ้ยเบิ่งดูเดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆน้ำกันครับ ราคาแปดหมื่นห้า เป็นแม่ทั้งหมดบ่ไอ้
แม่นครับ
อ๋อสถานะเพิ่นเป็นยังไงเนี่ยไอ้นี่ คล้องไป
ก็บ่ครับ
อืมเป็นงัวลูกคอกเขาบ่เอามาอีก
บ่ครับงัวซื้อต่อ
งัวซื้อต่อเพิ่นมาเนาะครับเนาะเอาไอ้ฝากเบอร์ไปนำในไอ้
ศูนย์หกห้า
ครับผม
หกสามสี่
ครับ
สองแปดห้าสี่ครับ
ครับผมเอานี่ครับงัวราคา แปดหมื่นห้าพันครับนี่ครับ หัวหลุนครับ ตีเบอร์มาครับ งัวตีเบอร์ครับนี่ครับราคาแปดหมื่นห้าครับ สถานะบ่ชัดเจนทั้งคู่ครับ ในราคาแปดหมื่นห้าครับพี่น้องครับ นี่แหละครับในสนามพี่น้องเฮา ชมทางช่องอยู่กับพิจารณาเบิ่งครับผม ความสูงร้อยสี่สิบบวกหมดครับ แต่ละตัวครับ ขอบคุณหลายๆครับอ้ายครับ ครับสวัสดีครับตัวนี้หลายปานใดนี่ไอ้
อันนี้สามหมื่นห้าครับ
โอ้สาม
มองขายเลยครับพอบอต้องบอกพัน
โอ้เป็นลูกของไผ่ครับไอ้
โอ้มองขาย ลูกสี่ใบหนึ่งหนึ่งหกครับ
โอ้ยเบิ่งแต่ละตัวมีแต่ตัวงามครับของไอ้เล่าครับไอ้เดิมครับไอ้ห้อยเดิมว่า
งวดสิบเดือนครับเนี่ย
สิบเดือนครับนี่ครับ โอ้ยแม่สาวหน่อยครับความสูงร้อยสี่สิบอัพหมดครับ
ครับ
เอาตัวใดอีกไอ้ของเฮา
นี่ครับตัวหนึ่งครับ
อีแม่แดงในนี่อีกโอ้ยแม่แดงกับมีแต่ตัวงามๆครับ
ครับ อันนี้ลูก พริกแดงครับ
อันนี้พริกแดงครับพี่น้อง
แต่ว่าบ่มีใบจักตัว
ผมมีใบ
เขาบ่ให้ใบไหม
หัวโหนกโหนกครับ
เออเขาว่าเขาขายขาดทุนเขาบ่ให้ใบเจ้าขายใบได้เจ้าขายรถสันดอก
มีแต่ตัวงามๆครับความสูงร้อยสี่สิบหมดครับ
ว่าจะไปเมี่ยงนอก
เอาไอ้ฝากเบอร์เข้าไว้อีกครับไอ้
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ครับผม
สามสองแปด
ครับ
สี่หนึ่งเจ็ดหกครับตัวดำมันก็แม่นเนี่ยครับนั่น
ตัวดำหลายบันไดนี่ไอ้
ขายราคางวดเนี่ยครับ
อันนี้ราคางวดเนี่ยไอ้เรา
สิบหกห้าร้อยครับ
สิบหกอ่ะโอ้งวดเรากับพ่อฟังครับราคาทั้งงวดเลี้ยงทั้งงวดเนื้อ
ครับแล้วแม่พุ่นกับแม่นครับอีหัวโล้นพุ่น
อีหัวล้นไกลๆพุ่น
เอออีหัวโล้นนี่แม่แม่นั่งคือกันครับนี่
โอ้แม่นางน้อยหลายบันไดอีหัวล้น
ครับหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ
เอาหมื่นเก้าพันห้าร้อยเด้อครับอีหลุนนี่ครับผม
จับไปเร็วๆ
โอ้ เบิ่งดูครับเอา ฝากพี่น้อง
แม่นี่ก็แม่นครับนี่
อืมครับผม
ห้าพันห้าครับ
อันนี้หาพันหาเนาะครับเนาะ
ครับครับ
เอาขอบคุณหลายๆครับไอ้ครับครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณ
ราคาสี่หมื่นหาครับนี่ครับ เอาผู้ใดที่มองหาเป็นพอพันธุ์ได้สบายเลยเนาะไอ้จักปีแล้วไอ้นี่ซ้ำนี่
สิบเก้าเดือนครับ
โอ้ยใส่กันได้เงี้ยวๆเลยครับพี่น้องเป็นเป็นไซส์ใดไอ้
สามหนึ่งครับ
โอ้ เค เอฟ สามหนึ่งเนาะ ครบเครื่องเลยครับพี่น้องโอ้ยเนื้อหนังดีครับ ฝากพี่น้องที่มองหาพอพันธุ์ครับสายเลือด เค เอฟ สามหนึ่งครับนี่ครับ เบิ้งถ่ายหนาหนา ลำตัวตันๆเลยล่ะครับ เนื้อหนังดีครับ เขาเห็ดมาแล้วครับ หัวหลุน อ่ะ ตาปันเฉียนเอาครับเอาไอ้ฝากเบอร์ไว้ให้พี่น้องเฮาน้ำเนี่ยไอ้ หาพี่น้องเฮามักน้ำครับ อืมเบิ่งดูครับ อุ้ยเบิ่งดูครับเป็นตะเอาแท้ครับ
ศูนย์แปด ศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
สามเก้า
สามเก้าสี่
ห้าเก้าเจ็ดเจ็ดครับ
ห้าเก้าเจ็ดเจ็ดครับพี่น้องครับ เบิ่งดูครับ นี่ครับราคาหนึ่งหมื่นหกพันเนาะพ่อเนาะ นี่แหละครับงัวงัวราคาหนึ่งหมื่นหกพันสองตัวครับไอตัวหนึ่งอยู่เทิงรถครับนี่ครับ นี่ครับ ในตลาดวันที่เจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ หมื่นหกพันสองตัวครับพี่น้องครับ พี่น้องเขากำลัง เจรจากำลังต่อรองกันอยู่ครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศสดๆในสนามครับ อืมโอ้มีหอดเตะดิพ่อเขาใกล้พ่อใดเนาะพ่อเนาะ อืมคุณพ่อเราว่ามันย่านมันเตะครับนี่ครับ
อัน เอาว่าเท่านั้นล่ะเอาให้ผมได้ได้
อืม นี่ครับกำลังต่อรองกันอยู่ครับ อืม นี่ครับเป็นบรรยากาศสดๆให้พี่น้องได้ เบิ่งครับได้ชมทางช่องครับ บรรยากาศการซื้อขายงัวในตลาดบ้านเต่านอครับ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเสาร์ของวันที่เจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ โอ้โอ้สามหมื่นแปดครับ เขาเอาไปเป็นเนื้อเขาไปอย่างนี้ไอ เป็นเนื้อเนาะครับเนาะ โอ้สามหมื่นแปดครับนี่ครับเบิ่งดูครับ โอ้เห็ดพอพันเนี่ยสบายเลยครับ นี่ครับราคาสามหมื่นแปดครับนี่โอ้ย
งวดละห้าแสนเลย
อืม
เหลือสามหมื่นแปด
เอาไปเห็ดพอพันก็ได้เด้เนาะไอ้เนาะ
มันค่อยเห็นบ่แข็งหรอก
ค่อยบ่แข็งแล้วติมันได้จักปีแล้วไอ้นี่
ห้าปีหกปีแล้ว
ห้าปีแปลว่าเฮาใส่เฮาใส่งานมันคุ้มแล้วมันบอก โอ้ย แต่เสียดายครับผม ในราคานี้เนาะโอ้ยตาอ่อนซ่อนครับพี่น้องอยู่ในฟาร์มเขามีอีกว่าไอ้งามๆมึงสิ นี่ โอ้ยเอามาจักตัวมื้อนี้เฮาไอ้
ชื่อน้ำเพิ่น
โอ้ซื้อน้ำเพิ่นนี่เนาะ เบิ่งเด้อครับงัวตัวละสามพันเพิ่งแยกที่ไอ้นี่ แยกแม่ออกแล้ว เหลือแต่ลูกเป็นลูกผู้ลูกแม่ไอ้ เป็นลูกแม่ครับพี่น้องเบิ่งดูงัวตัวละสามพันครับ โอ้เป็นตะเอาแท้ครับงัวตัวละสามพันครับ เบิ่งดูครับ งัวหน่อยสามพัน อ๋อไอ้ฝากเบอร์ไว้น้ำเนี่ยครับ
ศูนย์แปดสี่ครับ
ครับ
สองเจ็ดหนึ่งครับ
ครับ
สองแปดศูนย์ห้าครับ
โอ้ยเบิ่งดูครับเอาให้พี่น้องเบิ่งครับนี่แหละครับตัวละสามพันใน สนามบ้านเต้านอครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเฮาครับเสาร์ของวันที่เจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดครับช่วงเช้าๆครับ งัวน้อยลูกแม่ย่างดีเลยครับพี่น้อง ตัวละสามพันโอ้ยถึงเป็นไตเล็ดตวนครับ เบิ่งดูครับอยู่ในตลาดเพิ่นแยกลูกครับ แยกลูกแยกแม่ออกครับนี่เหลือตัวเดียวคอรอครับ พี่น้องเฮาสนใจก็ยังโทรหาอ้ายไส้แล้วครับผม ตัวละสามพันครับ คุณพ่อว่าหลายบันไดนี่ อ๋อเป็นแม่ลูกสามสิบเจ็ดที่พ่อ
แม่น
ราคาสามหมื่นเจ็ดครับ
สามหมื่นเจ็ดพัน
แยกบ่นี่พ่อห้ามักตัดตัวแดงๆนี่แม่สาวน้อยนี่
แยก แยกครับ
แยกหลายบันไดอีแม่น้อยนี่
อีสาวน้อยสิบแปด
อีแม่น้อยสิบแปดถ้าอีแม่ใหญ่ล่ะครับแม่มันล่ะครับ
คอยคอยสิบห้า แม่แย่มันก็เดีย เอาเช้าหนึ่ง
เอาแม่แม่ใหญ่เศร้าเลยครับแยกอยู่ครับพี่น้องเฮาสนใจกะจังโทรมาหาคุณพ่อเราครับ
ครับครับครับ
เอาคุณพ่อฝากเบอร์ไปน้ำครับพ่อ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสามครับ
เจ็ดห้าเจ็ด
เจ็ดห้าเจ็ด
ห้าหนึ่งห้าสี่
ห้าหนึ่งห้าสี่ครับเอามาเอามา
ครับ
สองตัวนี่เดี๋ยวโค้มนี่ดิพ่อ
เอามาสามตัวตัวหนึ่งขายแล้วครับ
เอาตัวหนึ่งขายแล้วเป็นยังไงช่วงนี้ตลาดเฮาพ่อ
อ๋อมันกะ จักน้อยสงกรานต์ใกล้สงกรานต์กะจักน้อย
อืมขึ้นบ่ราคางัว
<laughs> พอได้ขาย เออบ่ซ้ำเก่านั่นละแต่ว่าพอได้ขายครับ
ซ้ำเก่า อ๋อครับผมเอาโชคโชคมันมัน
เออ ครับผม
ตอนรับสงกรานต์ครับคุณพ่อครับครับสวัสดีครับ
ครับครับ ครับผม
ครับเออว่าเมียห้องสำนันกับห้องซ้ำเมียนั่นล่ะ
โอ้แม่แม่งามงาม โอ้แม่
สี่หมื่นเจ็ด
สี่หมื่นเจ็ดพันครับมันเป็นสายใดไอ้คืองามแท้
ลูก เค เอฟ สามหนึ่งครับ
เค เอฟ สามหนึ่งครับโอ้ยเบิ่งดูครับพี่น้อง
งวดเก้าเดือนครับ
หัวเก้าเดือนครับโอ้เป็นตะเอาครับ
สามสองกัน
สี่หมื่นสามครับสี่หมื่นสามพันครับ เบิ่งดูครับ โอ้แดงเต็มเลยครับ นี่แหละครับราคางัวเลี้ยง
แยกแม่มันไปครับ
ราคางัวเลี้ยงครับผม
ครับ
โอ้แม่เพิ่นบ่ได้เอามา
แม่ผมขายแล้วครับ
แม่ขายแล้วเหลือเหลือแต่ลูกครับ
ผมขายสี่หมื่นหกเจ็ดร้อย ขายสี่หมื่นหกเจ็ดร้อย
เอา ความสูงร้อย
งวดเก้าเดือนกับ
ครับ
สี่หามือนี่แหละครับ
บ่ถึงร้อยสี่ก็เหลือหน่อยครับนี่ครับ
ครับเพิ่นเพิ่นขายถือไรจนเพิ่นบ่ให้ใบมา
แม่สาวหน่อย อืมครับเอาอ้ายฝากเบอร์ไว้น้ำเนี่ยครับผม
ศูนย์หกหนึ่งครับสามสองแปดสี่หนึ่งเจ็ดหกครับ
ครับ ครับผมเบิ่งดูครับ
ห้อยเดิมครับ
ห้อยเดิมครับเราเอาง่วงงามมาให้พี่น้องเบิ่งทั้ง ตลาดบ้านเต่านอครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเนาะครับ
ลูกซีไว้หนึ่งหนึ่งโอนลูกเคเอฟสามหนึ่งครับ
เค เอฟ สามหนึ่งครับพี่น้องครับโอ้ความสูงร้อยสี่สิบครับ นี่ครับผม เบิ่งดูครับงัวราคาสิบสองห้าร้อยเนาะพ่อเนาะ
คือความหยัง
อืมตัวผู้ป่ะแม่พ่อ ตัวเมียครับโอ้ราคาตัวเมียอีกครับ สิบสองห้าร้อยครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยครับเอามาจากตัวครับมันนี้ครับ
มาสามตัวครับ
ไปแล้วไป
ขายแล้วครับ
ขายแล้วเหลือตัวเดียวเนาะครับเนาะอันนี้เป็นแม่สาวหน่อยครับ เอาฝากเบอร์ไว้น้ำนะครับคุณพ่อครับ
ศูนย์แปดแปด
ครับ
สามสองสี่
ครับ
หกสองเก้าเก้า
ครับ เอานี่แหละครับเบิ่งดูครับ ราคางัวช่วงนี้ครับผม ถือหลายครับคุณพ่อแล้วว่า ฝากพี่น้องเฮา กดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่อง ความสุขเล็กสุธินบ้านนาเนี่ยเด้อครับเด้อมื้อนี้อยู่ตลาดบ้านเต่านอครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเฮาครับ ช่วงเช้าของวันที่ เจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับนี่เป็นบรรยากาศอยู่ในตลาดครับ งัวกะส่งหลายอยู่ครับแต่ว่าส่วนกล้วยนี่หน่อยเลยครับพี่น้องครับ คุณพ่อสวัสดีครับพ่อครับ มันเป็นสายใดพ่อนี่
นี่กัด
เป็นแองกัสดีครับ โอ้ความสูงร้อยสามสิบเจ็ดสามสิบแปดครับนี่ครับแองกัสเงี้ยวๆราคาหลายเป็นใดพ่อนี่
ราคาสิบหกห้าร้อย
เนี่ยเดี๋ยวครับสิบหกห้าร้อยครับ
ครับ
โอ้ยเบิ่งดูครับ โตบักใหญ่บักเง่าอันนั้นเป็นแม่เพิ่นบ่ครับ
บอครับ
โตโตอีใหญ่ว่าหลายเป็นใดครับ
สิบ สี่ห้าร้อย
อันตัวใหญ่สิบสี่ครับ ตัวน้อยสิบหกครับ ป๊าดครับ เบิ่งดูครับผม เอาฝากเบอร์ไว้น้ำเนี่ยครับผม
ศูนย์แปดสาม
ครับ
สามสามสาม
ครับ
หกหนึ่งห้าเก้า
ครับโอ้ยอยู่ในฟาร์มเขามีอีกบ่ครับแบบนี้ครับ
บอครับมีเรื่องนี้ครับ
เบิ่งดูครับ โอ้ยแอ่งกัดครับ แม่ใหญ่แม่เง่า สิบกว่าๆครับ เบิ่งเอาครับพี่น้อง นี่แหละครับ ราคางัว ในตลาดวันที่เจ็ด เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ
เออหูปันอึ้ง
หมื่นแปดพันห้าร้อย งัวเจ้าของเองเลยทีไอ้มันคือหูแท้
ว่าซื้อมาเนี่ยนะ
งัวซื้อมาครับ ความสูงหลายบันไดนี่ไอ้
ร้อยสี่สิบกว่าอยู่หรอ
ร้อยสี่สิบกว่าได้อยู่เนาะไอ้เนาะ โอ้เพิ่นท้องว่างไปนี่ไอ้หึงผสมแล้วครับ
ว่างว่าเขาก็ได้สอง
อ๋องัวท้องว่างอยู่ครับผม ท่านใดลูกจักเทื่อเนาะไอ้เนาะ
บอกว่าแม่สาวเขาก็ได้สองปีไหม
โอ้งัวแม่สาวอยู่ครับ เอาไอ้ฝากเบอร์ไว้น้ำเนี่ยครับ
ศูนย์แปดหกครับ
ครับผม
สองห้าแปด
ครับ
สองห้าเจ็ดสอง
ครับผมโอ้ยความสูงครับลงยกให้เพื่อนแล้วครับนี่ ร้อยสี่สิบ กว่าครับ ครับงัวราคาสองหมื่นแปดครับ ความสูงหลายบันไดนี่พระเอก
บ่ได้วัดครับ
ความสูงนี่ครับโอ้ความสูงร้อยสี่สิบกว่าแล้วครับ งัวราคาสองหมื่นแปดครับ ผสมไปนี่ครับคือท้องว่างครับ โอ้โอ้ แม่หมันครับ ใหญ่ครับนี่ครับ ราคา สองหมื่นแปดครับ เอาฝากเบอร์ไว้น้ำเนี่ยครับไอ้
ไปเอาน้ำเพิ่นครับ
โอ้เบอร์เฮาบ่มี โอ้ราคางัวสองหมื่นแปดครับนี่ครับ เอา รูปรอเพิ่น บ่มีเบอร์ครับนี่ครับเอาให้พี่น้องเบิ่งครับงัวราคาสองหมื่นแปดครับ ไอ้เราว่าเป็นงัว หมันดอกครับนี่ครับ ตัวนี้ ในราคาเนื้อครับ โอ้ มาได้ใส่ไอ้นี่
มาตะเคียนโบราณครับ
มาได้เขื่อนครับ พี่น้องเขื่อนอุบลรัตน์เฮา
ครับ
โอ้ย ปล่อยน้ำให้พี่น้องเฮาเฮ็ดการเกษตรมาแตะทางเขื่อนครับ
แมน
เอามาสามตัวเนาะไอ้เนาะ
มาสาม
เอาอีแม่แรกนี่หลายบันไดเนี่ย
นี่แม่ล่ะผมเปิดไว้สิบสองห้าร้อย
สิบสองหาร้อยครับ ความสูงร้อยสามสิบได้อยู่ครับ โอ้นี่แหละครับงัวราคา หมื่นสองพันห้าร้อยเนาะไอ้เนาะ
ครับผม
เอาตัวกลางเลย
ตัวกลางผมว่าหมื่นหนึ่งครับ
หมื่นหนึ่งครับ ความสูงร้อยยี่สิบบวกครับ
ครับ
สองตัวนี่ก็
อืม
ลำซ้ำซ้ำกันครับ ความสูงเอาอีอีท้ายสุดนี่แหละครับ
ที่ท้ายสุดสิบสามห้าร้อยครับ
สิบสามห้าร้อยโอ้ยเบิ่งดูครับ ราคางัวเอา
เออ งัวบามันแดง
บามันแดงแดงจนแสบตาเนาะ
แดงจนแสบตาครับ
อ่าคุ้ยเฮามีบ่ไอ้
กล้วย
กล้วย
มีบักหลายเลยอยู่บ้าน
มีอยู่ คือว่าเอามานำ
บ้านนี้ขั้นเจ้าไปทาย คุณเจ้าเอาเท่าไหร่คอกหนึ่ง
เออกะแล้วแต่สิคุยกันแล้วพ่อ
จะคุยกันเอาเบอร์โทรผมไว้ไปเฮ็ดให้ผมเนี่ยเด้อ
เออ โอ้ได้ได้เอา
ไปทายถ้ำให้ผมเนี่ย
อืมเอาอีพ่อฝากเบอร์เขาไว้ก่อน
เอาศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
สองหนึ่งสี่
ครับ
สามสองเก้าสาม ครับ
อืมอุ้ยเป็นตาเอาเด้อครับพี่น้องเอา
เออเออสามัคคีฟาร์มครับฟาร์ม
สามัคคีฟาร์มครับพี่น้องเฮา
ครับ เออ
เห็นอยู่ในสนามแล้วอยากได้โทรหาครับ
เออเอออยากได้โทรหาเบอร์นั้นเลย
มีแตะ มีงัวมีควายมีสุยาง
มีกล้วยมีสุย่างพอพันธุ์ก็มี
พอพันธุ์ก็มี
ดอนก็มี
โอ้ยครับผม
ดำก็มี
ดำก็มีสุยางเนาะไอ้เนาะ
บาเออบามันแดงกล้วยเลี้ยงกล้วยเนื้อมีเบิดครับ
ครับ เอา เอาขอบคุณหลายๆครับไอ้ครับครับ
ครับผมเอาโทษเด้อยุใส่
ออกมาสี่ตัว
มาสี่ตัวไปยักตัวไปพ่อ
บ่คนที่มาฮอด
ผมก็มาฮอดราคาเท่าไหร่นี่พ่อซ้ำนี่
ตัวนี้ว่าแปดพันหาครับ
แปดพันหาครับทางใดอีกพ่อบ้านี่
คุณ <laughs> ที่นั่นแม่
โอ้นี่ตีครับอันงัวแปดพันหาพ่อ
ครับ
โอ้คุณพ่อมาได้ใส่
มาจากกันนู่นครับ
โอ้มาจากกระนวนเอาราคางัวแปดพันหาคุณพ่อฝากเบอร์ไว้น้ำแน่
ไอ้ ศูนย์เก้าเก้า
ครับ
แปดสามสองห้าแปดแปดหก
ครับ ครับผม
ครับ
นี่แหละครับงัวแปดพันหาครับ เบิ่งดูครับพี่น้อง
ปัญหาต่ออีกกระรุดอีก
โอ้ ต่อได้เนาะครับเนาะ อ่าบักปูน้อยหำดำปีปีครับ ราคาแปดพันหา อันนี้คือราคาความอยากของคุณพ่อเราครับ อยู่ตลาดบ้านเต้านอครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ของเสาร์วันที่เจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆครับ งัวควายก็ เริ่มเข้ามาหลายๆครับ ราคา ราคาหลายเป็นไดพ่อ
เจ็ดพัน
เจ็ดพันโอ้งัวราคาเจ็ดพันครับ ซื้อแล้วบ่ต้องเอารถปิกอัพมาใส่ใส่มอเตอร์ไซค์เมียบ้านได้เลยเนาะพ่อเนาะ นี่แหละครับงัวราคาเจ็ดพัน
อ่า
เอามาจากตัวพ่อ
เอามาตัวเดียวเนี่ยละ
ตีเอามาตัวเดียวแคนๆนี่ตีเป็นแต่ได้ขายบ่พ่อมือนี่
จากบ่บ่บ่ขายก็บ่เป็นหยัง
บ่ขายก็เอาไปบ้านเฮาเนาะ
ไปบ้าน
บ่อึดแตะพูสิมักน้ำดอกครับ
แมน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 อ่าแมน
งัวส่งนี่ครับ เอาคุณพ่อมาแต่ไส
มาทากระเสริม
มาแต่ทากระเสริม โอ้อีพ่อทากระเสริมไปยังไดเขาหน้าปังได้เกี่ยวบ่ทั้งนั้น
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มแล้วเนาะพ่อเนาะเฟี้ยงออกไป
ฮะ
เฟี้ยงไก่เริ่มออกไป
ใกล้แล้ว
ไกลแล้วเนาะ เอาคุณ
พอสงกรานต์แล้วก็โอเคแล้ว
เนาะครับเนาะเอาฝากเบอร์ไว้น้ำแน่อันงัว
โอ้โหบ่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 ใส่ยักษ์เสียบาท
อีพ่อบ่มีเบอร์ติตัวนี้
เยอะเยอะ
เออ
สิบเอ็ดห้าร้อยห้อง
เอาคุณพ่อเอาเบอร์โทรศัพท์ของคุณพ่อเรานี่ครับ
สิบเอ็ดห้าร้อย
งัว
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่ครับผม
สามศูนย์หก
สามศูนย์หก
สองเก้าห้าเก้า
สองเก้าห้าเก้าเอาราคาอีกจังน้อยดูพ่อ
ว่าจะได้แปดพันนะมันจะได้บ่ล่ะ
แปดพันเนาะคุณพ่อเราอยากความอยากครับความอยาก พี่น้องเฮาหาอยากได้ก็จังโทรหาคุณพ่อเราเบิ้งครับ ขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อครับ ครับครับสวัสดีครับผม เท่าใดก็ไอ้ราคา
เศร้าสามเจ็ดร้อยครับ
สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยดิ
ลูกเมื่อได้ลูกตัวเดียว
อ๋อครับลูกแรกครับแม่ความสูงร้อยร้อยสี่สิบครับ
ลูกเป็นหนังลูกหนังครับ
ครับโอ้ลูกผูลูกของไผ่ครับไอ้
อะไรครับ
ลูกบ้านๆเฮาติครับ
<laughs> ลูกประกันช็อกโกแลตครับ
โอ้ลูกช็อกโกแลตโอ้โต สี่ศูนย์เจ็ดทับหนึ่งครับช็อกโกแลตครับผมพี่น้อง เบิ่งดูครับได้ประมาณจักเดือนไปนี่ไอ้พอเดือนไป
พ่อครับอีกสองเดือน
เขา เขาเดือนเอามาจักตัวไอ้มือนี่
มาสามครับ
สามไปจักตัวไป
ไปแล้วครับ
ไปแล้วเนาะเหลือนี่เนาะโคมนี่เนาะไอ้เนาะ
ครับครับ
เอาฝากเบอร์ไว้ให้พี่น้องเฮาห้าสนใจครับ
ศูนย์แปดสี่ครับ
ครับผม
สามเก้าสี่
ครับ
หนึ่งสี่ศูนย์สี่ครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับไอ้ครับ
ครับ
สาวน้อยครับนี่ครับราคาหมื่นเจ็ดเฮ็ดเขาไว้พร้อมติพ่อ
บ่ท่านเห็น
ที่อ๋อเขาคือเป็นออกเป็นรุ่นหลุนบ่ท่านได้เฮ็ดเป็นพ่อ
วันเน็ตวันเน็ต
โอ้ยสาวน้อย
ยังว่าตัวร่องอยู่ให้สิบห้าครับว่าขายอยู่ครับ
โอ้ สิบห้าอีพ่อเรายังบ่ท่านได้อยากขายอยู่พ่ออยากได้สิบเจ็ด
สิบหกห้าร้อย สิบหกห้าร้อยครับ
อ๋อสิบหกห้าร้อย อืมเราให้สิบห้าอ้ายเราให้สิบห้าแล้วครับนี่ครับ เอาพี่น้องที่รับชมทางช่องอยู่ห้าอยากได้ครับเป็นแม่สาวน้อยโอ้ เพิ่นนั่นผสมอหย่างมาพ่อเลียดคือแดงดีแท้
นักเนี่ยครับผมก็บ่สอหรอ
เยส
นี่พอ
กว่ามั่วมันถอยไหล
อืมโอ้อีพ่อเราอยากได้สิบหกห้าร้อยครับเอาคุณพ่อมีเบอร์บ่เบอร์โทรศัพท์บ่
เบอร์โทรศัพท์บ่มีเลยมีแต่
โอ
ไอ้พวกไปสีคนเดิมหมดละ
้ย
เบอร์เจ้าของไม่ใส่
นี่ครับ อืมนี่ครับผมเบิ่งดูครับราคางัว
ไงบ่เสียเสียแนวสิ
สิบหกห้าร้อยครับนี่ครับ
พวกเสกสรร
น้อยๆอยู่ครับเป็นแม่สาวเป็นตะเลี่ยงครับนี่ครับ สาวน้อยครับ คุณพ่อเราบ่มีเบอร์หรอกครับห้าพี่น้องเฮาอยากได้ก็ จังมาเบิ่งครับวันที่เจ็ด เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ อยู่ตลาดบ้านเตานอครับนี่ครับ เบิ่งดูครับ คุณแม่ เอามาจังได
ฮะ
เอามาจังไดงัวครับมือนี่เอามาจากโต
เอามาสองตัว
นี่ตีมเป็นแม่ลูกนี่ตีแม่
แม่น
หลายปันไดราคา
ราคาสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
อ่า
มีอีกบ่ราคานี่แม่
บ่มีแล้วมีเท่านี้
มีเท่านี้ตี
แม่น
สองหมื่นห้าเป็นลูกแม่ตี
จ้า
ความสูงร้อยสี่สิบอยู่ครับ อืมลูกที่เท่าไหร่แล้วแม่
ลูกที่สอง
ลูกที่สองครับนี่ครับ เบิ่งดูครับลูกแม่ลูกเพิ่นได้จักเดือนแล้วแม่
อ้าวลูกมันก็ถือว่า สามเดือนประมาณนี้ละ
สามเดือนได้บ่ อ๋อเอามาโคมเดียวนี่เนาะแม่เนาะ เอาคุณแม่ฝากเบอร์ไว้น้ำเนี่ย
ศูนย์เก้าหก
ครับ
แปดสี่เจ็ด
ครับ
แปดหกห้าเจ็ด
คุณแม่มาแต่ไส
มาจ้าน้องบ่อน้อยจ้า
น้องบ่น้อยทางไหนแม่
น้องบ่อน้อยโคกสีนี่เด้
อ๋ออยู่โคกสีเนาะแม่เนาะเอามาแต่ตีใดมื้อคืนนี่ออกมา
จ้า จ้า โอ้ยแม่มาว่าหกโมงกว่า
หกโมงนี่เนาะแม่เนาะขอบคุณครับคุณแม่ครับ
<laughs> จ้า จ้า
ไอ้
ว่าสิบสามนึงนะครับ
โอ้หมื่นสามพันหน่อยเนาะ
สามพันครับ
หนึ่งหมื่นสามพันครับนี่แหละครับราคาหมื่นสามพันครับตัวใดอีกไอ้
ตัวแม่นะครับ
ตัวแม่นอนอยู่นี่ตีครับเอาแม่นอนอยู่นี่ครับเบิ่งดูครับ อ่า ตัวแม่นี่หลายปันใดเนี่ยไอ้ตัวนี้
อันนี้ตัวแม่นี่สิบห้าห้าร้อยไหมครับ
โอ้สิบห้าเพิ่นท้องไว้พี่
บอครับถ้าได้ทองครับ
ท่านได้ท้องเนาะเป็นท้องว่างเนาะไอ้เนาะ
ทองว่างครับทองว่าง
เอาความสูงอีร้อย สามสิบอยู่ครับ อืมครับตัวใดอีกไอ้
รู้ครับพอตาจุงอยู่ครับ แม่นั่ง
ตัวใดก็ครับ โอ้ตาจูงอยู่นี่ตีครับ ราคาหลายปานใดครับแม่นางน้อยนี่
สิบห้าห้าร้อยเครื่องครับ
นี่ นี่แหละครับราคาสิบห้าห้าร้อยครับผมเอาไอ้ฝากเบอร์ไว้น้ำเนี่ยครับผม
ครับ ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ครับ
หกสี่เก้าครับสี่สี่สองสี่ครับผม
ครับผมไอ้ยังครับ
ครับขอบคุณครับแม่นครับ
เอาไอ้แม่นเลยครับเด้อ
ครับผม
โอ้สงกรานต์ครับช่วงสงกรานต์ง่วกำลังเข่าหลายครับ บักเถือกสองกัวปันไดพ่อ
อืม
กัวหลายปันได
กว่าสามพัน
กัวสามพันโอ้มันเป็นสายใดนะพ่อ
อืม
มันเป็นสายใด
ก็เป็น บามันผสม
บายมันผสมป้าร้อยสี่สิบ หกสี่สิบเจ็ดอยู่ครับนี่ครับเป็นพ่อพันธุ์ก็ได้เด้เนาะพ่อเนาะ
แมน แมน
โอ
คันผู้มัก้ไปแบบมันก็ได้
สองหมื่นสามครับนี่ครับ โอ้คุณพ่อเอามาแต่ใส่งัว
ราคาผ่านอยู่ครับ
โอ้ราคาพันเนาะพ่อเนาะ
เออราคาผ่าน
เออราคาเออคุยกันได้ครับ
คุยกันได้มีขอต่อรอง แมน
โอ้คุณพ่อเอามาจากตัว
เอามาสามวัน
อืมไปยักอันไป
ไปสองอันแล้ว
ไปสองอันเหลือตัวเดียวนี่เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
เอาสองหมื่นสามคุณพ่อฝากเบอร์ไว้น้ำเนี่ย
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหกครับ
หกเก้าสอง
หกเก้าสอง
เก้าแปดสี่
เก้าแปดสี่ครับ เอานี่เบิ้งครับงัว ราคาสองหมื่นกับอีกสามพันครับนี่ครับ เถิกไง นะครับความสูงร้อย สี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดได้อยู่ครับ